สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับนะวันเสาร์นะยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะเช้านี้นะครับมาอัปเดตสถานการณ์นะครับนะราคาข้าวนะครับนะปีนี้ราคาข้าวโอ้สุดยอดเลยครับนะข้าวเจ้าราคาบ่ตกเลยปีนี้ดีมากนะครับนะเพราะฉะนั้นที่ผมแนะนำนะครับนะต้องเบิ่งนำได้เฮ็ดนานะนะครับนะมันจะมีเงินมีทองใส่นะเฮาต้อง เบิ่งข้าวนำได้บ่แม่นใส่แต่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะครับนะบ้านเฮานั่นนะคือเว้าแหละอีสานบ้านเฮาเนี่ยกินข้าวเหนียวเป็นหลักนะครับนะก็บ่นิยมใส่ข้าวเจ้าหลายๆนะครับนะอย่างผมนี่นะครับนะกินข้าวเจ้าส่วนใหญ่นะข้าวเหนียวก็มีไว้เฮ็ดนะเอาไว้ทำพันธุ์ลงนาปังแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ใส่ข้าวเจ้านะครับนะข้าวเจ้าเมื่อวานเนี่ยไปขายนะครับนะโอ้โหตีซะกระสอบหนึ่งสี่ร้อยบาทนะครับนะข้าวเจ้าสี่ร้อยกว่านิดๆนะครับนะกระสอบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยสามสิบ ต่อกระสอบ กระสอบหนึ่งประมาณ ยี่สิบเจ็ดกิโล ยี่สิบแปดกิโลนะครับนะกระสอบน้อยนะครับนะประมาณนั้น แต่ว่าได้ สี่ร้อย กว่าบาทก็โอเคแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นขายไป สามสิบ กระสอบได้เงิน หมื่นสองพัน กว่านะครับนะ หมื่นสองพัน นิดๆนะครับนะสามสิบ กระสอบนะน้อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้มาว่าให้เพื่อนๆฟังนะครับนะใส่ข้าวเจ้านั่นแหละครับหลายๆนะครับข้าวเหนียวพยายามนะ ใส่ให้หน่อยลงผมปีนี้ใส่ข้าวเจ้า สิบห้านะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมก็ใส่ข้าวเจ้าไอ้ มะลินะครับนะมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวเจ้าข้าวเจ้ากขสิบห้านะครับนะกขสิบห้าเป็นข้าวกลางๆมะลิกับเป็นข้าวนะ ซานิดนึงนะครับไปเกี่ยวเดือนพฤศจิกาตอนปลายเดือนนะครับประมาณวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกานะครับแล้วก็เกี่ยวแล้วคือกันนะเพราะฉะนั้นกับผมก็ใส่ข้าวเจ้าหลายเพราะว่าข้าวเจ้าราคาดีที่ผมบอกแล้วครับนะเฉลี่ยแล้วกิโลละสิบห้าบาทพี่น้องนะที่นี่บ้านแสนพันตำบลอุ่มจานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะครับนะมาเว้าสู่ฟังนะครับนะฟ้าฝนนะครับตกดีตกสู่คืนนำคืนมาตกโลดนะครับนะน้ำบูบ่อึดนะครับนะท่วมทุ่งลงเหลงอยู่นะครับทางอื่นเป็นอะไรนะครับพี่น้องเว้าให้ฟังเนี่ยนะครับฟ้าฝนตกบ่นะครับนะเอามาเบิ่งนะครับมาอัปเดตสถานการณ์เว้าสู่กันฟังนะครับนะบ้านไผเป็นอะไรนะครับนะสถานการณ์เข้านะครับนะของทางผมนี่เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมนะครับเข้างามแล้วนะครับนะบางส่วนที่ผมหว่านไว้นะครับนะบางส่วนผมก็ดำนะครับนะรอตอนนี้หว่านกล้าไว้ดำเดือนหน้านะครับ ประมาณวัน ที่นะยี่สิบกรกฎาคมเนี่ยเริ่มดำนะครับนะดำนาโนนนะครับนะหว่านกล้าไว้นะครับนะบางส่วนนะบางส่วนก็ที่เห็นนี่แหละครับนะหว่านนะครับหว่านก็เป็นข้าวเจ้านะครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับนะสี่ไร่นะครับที่เหลือก็เป็นข้าวนะครับนะ อีกตัวหนึ่งพันใหม่นะครับนะที่ผมบอกว่าราคาดีนะครับนะปีที่แล้วผมลงให้เบิ่งอยู่ตอนที่มันสุกนะครับนะเป็นข้าวนะครับข้าวเจ้านะเขาเอิ้นข้าวเจ้าเบียร์นะครับบ้านผมนะแต่ในระบบนี่สิเอิ้นข้าวเจ้าอย่างบ่รู้นะครับเอิ้นข้าวเจ้าเบียร์ข้าวเจ้าดอนะครับนะสี่เดือนนะครับนะเต็มที่นะพอตุลานี่เกี่ยวแล้วนะครับก่อนหมู่เลยต้นเดือนเกี่ยวปั๊บนะสุดยอดนะเกี่ยวแล้วขายเลยนะครับนะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์แค่กระสอบสองกระสอบนะ ขายปุ๊บนะเขาบอกสดๆนี่ปีนี้เพิ่นก็เปิดราคามาหน่อยๆเพิ่นบอกว่าบ่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบคือกันนะครับนะโอ้โหข้าวดิบๆนะครับนะซื้อสดๆนี่นะตกกิโลละสิบห้าบาทกับแม่ หมื่นห้าพัน เข้าไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เบื้องต้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นต้องต้องเฮาต้องตามสถานการณ์นะครับเด้อเพราะราคาดีก็คือข้าวเจ้านะครับนะย้ำว่าข้าวเจ้านะครับเฮ็ดอะไรเฮ็ดนาหน่อยๆให้มันได้ข้าวหลายนะครับนะผมบอกแล้วว่าปรับปรุงนะครับนะเฮ็ดนาแล้วเกี่ยวข้าวปุ๊บนี่ไถกบเลยต่อฟางห้ามเด็ดขาดเผานะครับนะห้ามเผานะครับ ไถกบหญ้าบ่ขึ้นนะครับพี่น้องเมืองพุ่นนะข้าวผมนะสุดยอดงามเลยแท้นะครับนะปุ๋ยก็เพิ่งพอท่านได้ใส่นะครับนะปุ๋ยธรรมชาตินะครับนะเอาธรรมชาติมาในโคมเหมานะครับนะก็คือใส่ นะครับ พวกขี้ไก่นะครับส่วนใหญ่ผมเนี่ยขี้ควายขี้งัวขี้ควายขี้ไก่นะครับผมเอามาใส่ในให้นาเนี่ยยังบ่ทันใส่ปุ๋ยเลยครับปุ๋ยเดือพูดแหละนะช่วงเดือนหลังสิงหานะครับนะไปใส่ยูเรียนะครับเอารวงแค่นั้นแหละพอแล้วนะครับนะ ไปห้อยเอายูเรียใส่นะครับนะน้อยๆนะครับนะเอาห่วงเอาหมากมันนะครับนะหลายคนก็ถามว่าโอ้เห็นอะไรคืองามแท้ย่างมาเบิ่งนะครับทุกคนนะมาดูแหละมาเบิ่งของผมนี่เบิ่งเขาเขางามเพิ่นเว้าเนาะเขียวยังพอใส่ปุ๋ยเพิ่นว่าบ่แล้วใส่เห็นหยังนะครับนะเฮาไถกบต่อสั่งเข้านะครับนะพอเฮาเกี่ยวแล้วยามเดือนสิบสองหรือเดือนธันวานะครับแล้วปุ๊บนี่ก็คือไถเลยไถกบนะห้ามห้ามเผาเด้อครับเด้อ นะ ตามขนาดนี่ตัดอย่างเดียวนะครับนะตอนไล่ตัดเอาเจ้าหน่อยนี่ยาวเนี่ยก็ไล่ตัดแล้วนะครับนะตัด หญ้าเอาเฮาบ่ใส่ยานะครับนะพอเฮาอยู่กับมันตลอดแบบนี้แหละครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้มาเว่าให้เพื่อนๆฟังสถานการณ์ราคาข้าวนะครับปีนี้ยังไปต่อนะครับนะเพื่อนๆนะสูงแน่นอนแพงแน่ๆนะครับนะเพราะว่าสถานการณ์นะครับหลายๆที่บอกแห้งแล้งเหลือเกินเพราะนั้นอันนี้ก็มาเว้ามาบอกนะครับว่าขายข้าวเมื่อวานนะครับราคาดีมากนะครับนะถือว่าสุดยอดแล้วสำนี้นะครับอันนี้ก็คลิปสั้นๆแต่ละมื้อนะครับประมาณ สี่ถึงห้า นาทีมาเว้าสู่ฟังนะครับเพื่อนๆข้าวผมนี่งามแล้วปีนี้นะครับนะสูงเพียงนะหัวเข่ามาแล้วนะครับนะอันนี้อัปเดตสถานการณ์ไปขายเข่ามานะครับนะสิบ สามสิบกระสอบกับปลาเข้าไปนะครับนำหมื่นสองเข้าไปเลยนะครับนะก็มีเงินใช้แหละนะครับนะ คิดไปสั่งหลายนะครับนะเฮ็ดเฮือนกับหากแล้วนะครับนะนะครับลงทุนไปนิดเดียวนะครับนอนสบายๆพอแล้วนะครับ นะบ่ต้องคิดมากอันนี้ก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟังนะครับเด้อสถานการณ์ราคาข้าวปีนี้